สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับชั่วโมงที่สองนะครับรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ร่างกายของเรา วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องนะครับ ฟันของเรา ฟันของเรานะครับเป็นอวัยวะภายนอกชนิดหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วย ฟัน ลิ้น เหงือก หรือเราเรียกรวมกันว่าอวัยวะในช่องปาก ฟันจะมีอยู่สองประเภทนะครับ หนึ่งคือฟันน้ำนม สองคือฟันแท้ ฟันน้ำนมนะครับจะมีอยู่ยี่สิบซี่ เริ่มขึ้นเมื่ออายุหกเดือน ส่วนฟันแท้จะมีสามสิบสองซี่ เริ่มขึ้นเมื่ออายุหกปี สำหรับหน้าที่สำคัญอวัยวะในช่องปากนะครับ ปากนะครับไว้พูดคุยกินอาหาร เหงือกเป็นที่ยึดเกาะของฟัน ฟันนะครับใช้บดเคี้ยวอาหาร ลิ้นใช้รับรสชาติอาหาร และช่วยในการออกเสียง ต่อไปนะครับเป็นวิธีการดูแลรักษาอวัยวะในช่องปาก หนึ่ง แปรงฟันให้สะอาดและถูกวิธี ทุกซี่ ทุกด้าน อย่างน้อยวันละสองครั้ง สอง เราควรเลือกใช้ยาสีฟัน ที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับฟัน สาม กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อเหงือกและฟัน เช่น นม ฝรั่ง ชมพู่ มันแก้ว สี่ หลังจากที่เรากินอาหารแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานเหนียว เราต้องแปรงฟันให้สะอาดทุกครั้ง ห้า นะครับ ไม่ใช้ฟันผิดวิธี เช่น เปิดฝาขวด ฉีกถุงขนม หก ไปพบทันตแพทย์ หรือหมอฟันอย่างน้อยปีละสองครั้ง สำหรับวันนี้นะครับ ครูนะครับ มีคลิปวิดีโอ การแปรงฟันที่ถูกวิธีนะครับ มาให้นักเรียนดูใต้คอมเมนต์ และคืนนี้นะครับ นักเรียนทุกคนอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับ บ๊ายบาย